พี่ควานดูแลเทวฤทธิ์นะคะ
เพราะว่าต้องรับแขก VIP นะครับผม
ช้างเยอะก็ไปช่วยกันดูแลนะคะ นึกวายุไหว้อะไรลูก หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุ Channel ผมตอนนี้ก็ เราว่าจะไปเดินขบวนนะครับเพื่อไปแห่จุลมแห่ก็ทางที่จะไปมันแคบครับกลัวมีอันตรายแก่น้องนะครับเพราะว่ามันเส้นทางไปก็จะมีน้ำตลอด
แล้วก็ด้วยความที่ช้างเยอะนะคะ 200 กว่าเชือก
โดยจะช้างเยอะนะครับกลัวเขาเบียดวายุตกน้ำก็เลยไม่เอาไปนะครับ
แล้วก็อย่างที่แม่ๆทราบนะคะ ช้างพลายช้างตัวใหญ่เยอะเนาะวายุเด็กใหม่ด้วย ก็เลยไม่ได้เอาไปนะคะ
ครับวันนั้นก็มีเหตุชุลมุนกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร
แต่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ธรรมดาธรรมชาตินะคะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เขาเบียดกันก็ไม่เป็นไรครับแต่ตัวเล็กๆ
ธรรมชาติของน้องช้างนะคะ หลายเชือกมาเจอกันก็ปกตินะคะ ไม่มีอะไร
ก็กลัวเราไปก็กลัวตัวใหญ่ๆเขาจะเบียดเอาน้องตกน้ำไปครับเพราะว่าถนนที่เราจะไปเนี่ยมีแต่น้ำนะครับผม ก็เลยให้วายุนอนอยู่นี่ครับมันเป็น
ไปแต่คุณน้านะคะ เพราะว่าคุณน้าต้องไปใส่แยงรับแขก
ไปแต่คุณนะ
VIP นะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็อยาก คือให้น้องพักผ่อนนะครับช่วงกลางวันน้องก็จะนอนด้วยนะครับ
ดูเอาโซ่อะไรไปเล่นอีกแล้ว
ไม่มีอะไร วายุเล่นโซ่เล่นอยู่นี้แหละ อย่าลืมติดตามช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับตอนนี้ก็พลายเทวฤทธิ์ก็กำลังอาบน้ำจะแต่งตัวนะครับ
พลายเทวฤทธิ์กำลังอาบน้ำนะคะ เตรียมตัวจะแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วนะคะ จะไปรวมตัวกันที่วัดแจ้งสว่างนะคะ
ส่วนพลายวายุก็จะอยู่กับแม่บ้านนะครับขวานหนูก็
พลายวายุก็จะให้แม่อยู่ที่บ้านอยู่เฝ้านะคะ น้องนัทจะไปตามถ่ายคลิป ส่วนคุณพ่อก็จะไปช่วยพี่ควานดูแลเทวฤทธิ์นะคะ
เพราะว่าต้องรับแขก VIP นะครับผม
ช้างเยอะก็ไปช่วยกันดูแลนะคะ นึกวายุไหว้อะไรลูก
กลับมาก็จะมาได้
ง่วงนอนนะคะ นี่จะนอนกลางวันต่อแล้ว
ง่วงนอนแล้วนะครับกลับมาก็จะได้ผลไม้ให้ทานนะครับผม
กลับมาก็จะไลฟ์สดผลไม้ให้น้องวายุทานนะคะแม่ๆ เพราะว่าตอนนี้ดูยังไม่สว่างนะคะ ยังง่วงอยู่จะย้ายที่ให้ไปนอนตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเก็บลงก่อน
ร่มๆ
เอาไปดูพลายเทวฤทธิ์ล้างตัวล้างน้ำแล้วก็จะแต่งตัวเลยนะครับผมก็จากวันนี้ก็จะไปกับน้า
เดี๋ยว
ของเทวฤทธิ์เองนะครับคือพลายสมปองนะครับผมเดี๋ยวก็จะเดินทางไปร่วมด้วยกัน
พลายสมปองหรือว่าพลายสมคิดนะคะ จะไปพร้อมกันกับพลายเทวฤทธิ์นะคะ
ก็ติดตามชมดูได้นะครับผม
เดี๋ยวจะ พาทุกคนไปดูเทวฤทธิ์อาบน้ำนะคะ ตอนนี้ บ๊ายบายวายุ
ครับ bye bye หน่อยเร็ว bye bye วันนี้
สวัสดีครับ
ก่อนวันนี้ก่อนช่วยสวัสดีครับผม ครับผม
<laughs> ง่วงนอนง่วงนอน
โอ้เหงาเลยนอนเนาะ
อยากนอนกลางวัน เดี๋ยวจะพาไปดูพลายเทวฤทธิ์นะคะกำลัง อาบน้ำอยู่นะคะ อันนี้พลายเทวฤทธิ์ก็กำลัง อาบน้ำนะคะ ล้างตัวทำความสะอาดนะคะ เตรียมแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องไปร่วมงานนะคะ ก็นอนให้พี่ควาน <laughs> ล้างน้ำ แบบนิ่งๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ล้างตัวอาบน้ำล้างตัวอยู่นะคะ
เอาเลย เรื่องให้เอา เอาเลยเอา โอ้
นี่นะคะ พลายเทวฤทธิ์ก็นอนให้พี่ควานล้างตัวนะคะ อาบน้ำทำความสะอาดนะคะ เตรียมแต่งองค์ทรงเครื่องหล่อๆนะคะ ไปรับแขกนะคะ ในงานกฐินนะคะ วันนี้นะคะ 11 โมงนี้ก็จะเริ่มขบวนแห่นะคะ ประมาณเวลาประมาณนี้นะคะ ยังไม่แน่ใจ วายุอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ย้ายมาอยู่ทางนี้ให้น้องนอนกลางวันแล้ว เพราะคุณพ่อทำความสะอาดรออยู่นะคะ
เอาจับตัวหน้าตัว เอาเนี่ย
รูปหล่อของเรานะคะ วัย 15 ปี อาบน้ำก่อนนะคะ อารมณ์ดีนะคะ นั่งให้พี่ควานอาบน้ำแล้วก็ทานหญ้าไปด้วย กลับมาเหนื่อยๆก็จะมาไลฟ์สด ขายผลไม้นะคะ ให้สองหนุ่มได้ทานนะคะ วันนี้ก็ช้างเยอะเหมือนเดิมนะคะ วันซ้อมก็ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นเทวฤทธิ์ แต่งองค์ทรงเครื่องใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะเห็นเทวฤทธิ์แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างหล่อนะคะ
ครับสวัสดีครับช่วงนี้ก็ พลายเทวฤทธิ์ก็กำลัง อาบน้ำนะครับเพื่อจะแต่งตัวจะไปร่วมขบวนแห่กฐินนะครับผม ตอนนี้ควานก็กำลัง อาบน้ำอยู่นะครับส่วนน้องวายุก็ไม่กล้าเอาไปนะครับเนื่องจากว่าถนนที่จะเดินไปมันแคบครับมีแต่น้ำ และช้างก็เยอะด้วยนะครับ กลัวเบียดน้ำกลัวเบียด น้องตกน้ำนะครับผม อยากเป็นกำลังใจนะครับอยากจะร่วม รัก น้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผมวันนี้พลายเทวฤทธิ์ก็อาบน้ำอยู่แล้วก็คุณน้าสมปองก็กำลัง อาบน้ำอยู่เช่นกันนะครับผม ผมก็จะเริ่มยกแยงนะครับแต่งเครื่องนะครับผมจะเริ่มใส่แยงใส่ตะเลียงใส่แยงเพื่อ รอรับแขกนะครับผม เจ้าหนุ่มน้อยวัย15 ปีนะครับผม วันนี้ก็จะมีช้างเยอะมาเร่วมเยอะนะครับผมเพราะว่า เหตุผลที่ไม่อยากเอาน้องไปน้องตัวเล็กด้วยแล้วก็ช้างก็มาหลายถิ่นหลายที่อยู่ด้วยนะครับมาหลายกลุ่ม ก็กลัวตัวใหญ่ตัวอะไรเบียดหรือกลัว เวลาตัวใหญ่เขาเบียดเขาอะไรก็เราก็กลัวตกน้ำเพราะว่าทางที่จะเดินไปแห่นี่เป็นแคบครับถนนแคบครับ จะมีแม่น้ำอ้อมตลอดเลยนะครับจะมีแค่ถนนที่จะเดินนะครับผม
บางจุดก็ยังมีน้ำท่วมถนนอยู่
บางจุดก็ยังมีน้ำท่วมถนนอยู่มากนะครับผม ก็ผมก็ต้องเดินไป ช่วยควานนะครับเพื่อไปดูแลพลายเทวฤทธิ์กับพลายสมปองนะครับผม ช่วงนี้ก็ให้ควานอาบก่อนนะครับเดี๋ยวก็เราก็จะยกแยงขึ้นใส่นะครับผม
ตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวให้เทวฤทธิ์นะคะ นี่นะคะคุณพ่อก็คอย น้องแยงยกของด้านล่างขึ้นไปนะคะ เทวฤทธิ์ไม่ได้แต่งตัวนานเลยเป็นปีเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
เพราะว่าโควิดไม่มีงานแห่เลยนะคะ
หลังจากไม่มีงานแห่
น้องแยงก็เงียบเหงาเลยนะคะ ฝุ่นเกาะบ้าง เพราะว่าไม่เคยใส่เลยเป็นปีเลย
ตัวนี้ตุ๊กโป้หรือตุ๊กไหน
โมเลยว่ะ ตัวมันเนี่ยคือตัวใหญ่เลยตัวเขา
อันนี้โยมุนเลยกูเรื่องนู้น
นี่ก็จะปูรองที่นั่งนะคะ ไม่ให้ถูกน้อง ยิ่งหนายิ่งนุ่ม นี่คือชุดเทวฤทธิ์นะคะไม่ได้ใส่นานเลย สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ตรงหัวนะคะ
จากโควิดก็ไม่ค่อยได้แห่ก็ชุดก็โอ้ย
ดูคุณพ่อสูงเท่านี้เองนะคะ คุณพ่อสูงเท่านี้เทวฤทธิ์เองนะคะ สูงเท่าขาเทวฤทธิ์เอง เมื่อกี้นะคะ ตอนเก็บกล้องวายุร้องไห้ใหญ่เลย เห็นคุณน้าแต่งตัวนะคะ ไม่ได้ไปกับเขาร้องไห้เลย รอให้โตกว่านี้หน่อยวายุ จะได้ใส่ชุดกับคุณน้า นี่นะคะ น้องช้างก็ เริ่มทยอยกันไปแล้วนะคะ น้องช้างก็เริ่มทยอยกันลงไปที่วัดแจ้งสว่างแล้วนะคะ เทวฤทธิ์ก็กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นะคะ นี่นะคะ คุณน้าวายุแต่งตัวจะเสร็จแล้วนะคะ คุณน้าของเราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปที่วัดแจ้งสว่างนะคะ ไปรวมตัวกัน ร่วมขบวนแห่นะคะ นี่นะคะ รูปหล่อมากๆเลย